สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูภาษิต วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การสถาปนาอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาถือว่าเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง มากที่สุดในเวลานั้นมีอายุยาวนานถึง 417 ปี เรามาดูกันดีกว่าว่าความเป็นมาของอาณาจักรอยุธยาเป็นอย่างไร ลุยกันเลย
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยากันแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราเดินชมไปรอบๆกันนะคะ ก่อนที่จะเดินชมรอบๆอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา เรามารู้จักอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากันก่อน ในช่วงนี้ชี้แนะค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา มีเนื้อที่ 1,810 ไร่ และเป็นที่ตั้งของโบราณสถานต่างๆ มากมาย เช่น วัดมงคลบพิตร พระราชวังโบราณ วัดพระศรีสรรเพชญ วัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และพเนียดคลองช้าง คุณครูคะ ที่นี่วัดอะไรล่ะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่นี่คือวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ
วัดสวยจังเลยครับครู แสดงว่าสมัยอยุธยานี่ต้องเป็นสมัยที่มีความรุ่งเรืองมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่มีความสามารถพอที่จะสร้างวัดสวยๆแบบนี้ได้
ใช่แล้วค่ะ อยุธยามีความเจริญและเป็นราชธานีของไทยมานานถึง 417 ปีเลยทีเดียว
โอ้โห ถ้าอย่างนั้น
คุณครูช่วยเล่าการก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
พิมพ์อยากรู้จังว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และยาวนานถึงขนาดนี้ มีความเป็นมาอย่างไร
กรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ณ บริเวณหนองสโหนหรือบึงพระราม ที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อพุทธศักราช 1893 หลังจากที่พระองค์รวมแคว้นสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นแคว้นสำคัญของคนไทย ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ด้านทิศตะวันตก กับแคว้นละโวหรือลพบุรี ทางด้านทิศตะวันออกเข้าด้วยกัน หลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาแล้ว ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพ่องั่ว พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปทำสงครามกับเมืองฝ่ายเหนือหลายเมือง เช่น เมืองชากังราว เมืองพิษณุโลก เมืองเชียงใหม่ เมืองนครลำปาง จนกระทั่งรัชกาลของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงผนวกอาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา สุโขทัยจึงกลายเป็นหัวเมืองเหนือที่อยุธยาใช้เป็นฐานในการขยายอำนาจขึ้นไปยังหัวเมืองล้านนาต่อไป และในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นับได้ว่าอยุธยามีอาณาเขตกว้างขวาง โดยทิศเหนือขยายอาณาเขตไปถึงอาณาจักรล้านนา ทิศตะวันออกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนลาวและกัมพูชา ทิศตะวันตกขยายอาณาเขตไปถึงดินแดนมอญ ทิศใต้ขยายอำนาจไปถึงดินแดนชายฝั่งทะเลจนถึงเมืองปัตตานี เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบ คือแม่น้ำป่าสักทางทิศเหนือ แม่น้ำลพบุรีทางทิศตะวันออก และแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ จึงเหมาะแก่การทำการเกษตรและค้าขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากสามารถเดินเรือออกสู่ทะเลทางอ่าวไทยได้ง่ายค่ะ
แล้วชาติที่เขามาค้าขายกับเราในสมัยอยุธยามีชาติใดบ้างครับ
ชาติที่เข้ามาค้าขายกับกรุงศรีอยุธยามีทั้งประเทศเพื่อนบ้าน คือมาลายู เขมร มอญ ชาติเอเชียคืออินเดีย จีน ญี่ปุ่น อาหรับ และชาติตะวันตกได้แก่ โปรตุเกส สเปน อังกฤษ ฝรั่งเศส ฮอลันดาค่ะ
โอ้โห มีหลายชาติหลายภาษามากเลยนะคะ
ด้วยเหตุนี้ทำให้อยุธยากลายเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากที่ครูเล่าถึงการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาให้ฟังแล้ว นักเรียนรู้ไหมคะว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง
ผู้นำมีความสามารถค่ะ เพราะจากที่คุณครูเล่าให้ฟัง จะเห็นว่ากษัตริย์ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการเมือง การปกครอง และการค้า ซึ่งแต่ละพระองค์พยายามที่จะขยายอาณาเขตให้มากขึ้น
ถูกต้องค่ะพิมพ์ แต่นอกจากเราจะมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงปรีชาสามารถแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่ส่งเสริมให้อาณาจักรอยุธยามีความเจริญรุ่งเรือง นั่นก็คือทำเลที่ตั้งเหมาะสม มีการจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจน และมีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมค่ะ ครูจะอธิบายแต่ละปัจจัยให้ฟังนะคะ ปัจจัยแรกคือการมีผู้นำที่มีความสามารถ อยุธยามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถอยู่หลายพระองค์ เช่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สร้างพื้นฐานการปกครองให้เป็นปึกแผ่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองทรงขยายอาณาเขตไปเหนือดินแดนเขมรทำให้ต่างชาติเกรงกลัว สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงปฏิรูปการปกครองให้มีระบบแบบแผนมากขึ้นจนเป็นพื้นฐานการปกครองที่ใช้มาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ รวมถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงพระปรีชาสามารถทางการรบสามารถกู้เอกราชคืนจากพม่าได้และหลังได้รับชัยชนะในสงครามยุทธหัตถีแล้วเมืองต่างๆไม่กล้ามารุกรานอยุธยานานกว่า 150 ปี และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝรั่งเศสและชาติยุโรปทรงส่งเสริมด้านวรรณกรรมจนเป็นยุคทองแห่งวรรณคดี ปัจจัยต่อมาที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองคือที่ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ที่ราบภาคกลางมีแม่น้ำไหลผ่านหลายสายเช่นแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรีพื้นที่จึงเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ทำการเพาะปลูกได้ผลเหมาะแก่การทำเกษตรกรรมและค้าขายเพราะมีเส้นทางเดินเรือถึงอ่าวไทยทำให้พ่อค้าต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายได้สะดวก นอกจากนี้การจัดระเบียบการปกครองที่ชัดเจนก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำความเจริญมาสู่อยุธยาเช่นกันค่ะเห็นได้จากการปกครองส่วนกลางที่ยึดรูปแบบของจตุสดมซึ่งแบ่งออกเป็นกรมเวียงทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆในพระนครกรมวังทำหน้าที่ดูแลราชสำนักและพิพากษาคดีความ กรมคลังทำหน้าที่ดูแลรายจ่ายจัดเก็บภาษีอากรและกรมนาทำหน้าที่ดูแลส่งเสริมให้ราษฎรทำไร่ทำนาเพื่อเป็นเสบียงยามศึกสงครามค่ะ การมีพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมที่ดีอาณาจักรอยุธยาเกิดจากการรวมแคว้นสุพรรณบุรีกับแคว้นละโวหรือลพบุรีซึ่งมีความเจริญมาก่อนทำให้มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อความมั่นคงอย่างยิ่ง นอกจากนี้การที่อยุธยาเป็นศูนย์กลางการเดินเรือและการค้าขายทำให้มีการเปิดรับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามาช่วยสร้างสรรค์ความเจริญด้านต่างๆให้แก่อาณาจักรอยุธยาเป็นอย่างมาก
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเรียนในวันนี้ครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อน สวัสดีครับ